สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลบหน้านิดนึง
เป็นการเปิดรายการแบบหน้าสดสดแบบไม่มีอะไรเลย
หน้าสดมากแล้วก็แบบเปลือยที่สุดเท่าที่เคยเปลือยมาแล้ว
เพราะวันนี้โอบชีกี้ช็อปเราเราเป็นรายการรีวิว ถ้ารีวิวจริงใจถึงจริงต้องรีวิวหน้าสด
ถูก
แล้วก็แต่งหน้าทำไมกี้มองโอบแล้วกี้หันไปกังวลเหรอ
กลัวเหมือนกันอ่ะอ่ะแม่
ในวัยสี่สิบที่เราหน้าสดเพราะว่าวันนี้โอบกับกี้จะมารีวิวการแต่งหน้า
ที่เราแต่งเป็นประจำทุกวันหรืออาจจะแบบอาจจะมากกว่าประจำวันนิดหน่อย
ใช่ ใช่
ในเรื่องของขนตาอะไรอย่างนี้ก็จะใส่บ้าง
ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนรู้ว่าเราแต่งหน้าเองได้ ก่อนอื่นขั้นตอนทีมงานจับเวลาใช่ไหมคะ
โอ้ยครึ่งชั่วโมงเหรอ
กี่นาทีกี่นาที แม่แต่งหน้าเองแต่ละวันไม่เคยเกิน ยี่สิบ นาทีเลย
อุ้ยนี่แต่งนานมาก
แต่ขั้นตอนการบำรุงสำคัญมากเราก็ต้องเริ่มจากโอบ oil โอบ oil
อบออยว่ะ
เป็นเนื้อ oil infuse แบบนี้ เราก็ทาโอบ oil ตบๆ เราย้ำยี่ห้อตัวเองไปเรื่อยๆ ทาโอบ oil เป็น oil infuse ทั้งหมดเป็น natural ingredient
เอาล่ะฉีดสเปรย์
ทำไมถึงต้องฉีดสเปรย์แม่
ไม่รู้เห็นเขาฉีดกันแล้วมันชุ่มชื้นเพราะว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ยพุ้ยเข้าปากแล้วแต่งหน้าเนี่ยมันต้องแบบหน้าฉ่ำอ่ะอันนี้สเปรย์นะคะเป็นของ Rare Beauty Always an Optimist
ครีมอันนี้เป็นโอบ Melt On Moisturizer
แม่สิบห้านาทีแล้วอ่ะขายครีมแม่
แต่ว่าถ้าไม่บำรุงอ่ะแล้วหน้ามันไม่อิ่มอ่ะแม็กกี้
ถ้าหน้ามันไม่ฟูพอใช่มันจะเป็นร่องเพราะฉะนั้นเราฉีดให้มันเยอะ
ทาแป้งก็เป็นร่องนะ แต่ ตอนสาวๆแม่โอบกับแม็กกี้แต่งหน้าจัดมากพอแก่มาก็แต่งหน้าน้อยๆเน้นบำรุงนะแม่เนาะ
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าบ้านไม่น่าซื้อว่าคอลลาเจนเราจะทำให้หน้าเราเด้งดึงดึงดึง
เธอแล้วแล้วเรารูดหน้าขึ้นด้วยนะ
ด้วยวัยเรานะแม่หน้าแล้วเราก็ต้องคอนะ
เรารีดขึ้นมาด้วยรีดน้ำเหลืองทิ้งให้มันแบบมีความกระชับ
แล้วก็รีดทางน้ำเหลืองด้วยนะแม่เอาทุกทางเลย
อ่ะรีดนะทางน้ำเหลืองคือยี่สิบนาทีแล้วเว้ยอ่ะไม่ได้แล้ว
ก็แต่งยี่สิบแล้วก็นวดบำรุงยี่สิบไง
จากนั้นนะคะขออนุญาตทาลิปมันบำรุงปากไว้ก่อนอันนี้ใช้ฮัชชะหาซื้อได้ที่ทริฟราดีมาก
พอบำรุงเสร็จปุ๊บเราใช้กันแดดก่อนหรือว่าหรือว่า
แม่ทากันแดดด้วยเหรอวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอากันแดดมา
เราใช้กันแดดก่อนหรือว่าใช้อันนี้ก่อนเหรอมึง
ใช้กันแดดก่อน
อ่ะใช้กันแดดแล้วค่อยนี้ใช่ปะอ่ะ
แล้วค่อย primer
ขอตบหน้าตบหน้าวะตบน้ำหน่อย
กูตบให้ไหม
เติมน้ำไม่ได้การมันต้องให้ผิวอิ่มจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้ทาแป้งอะสมมติถ้าแต่งหน้าเราแค่รองพื้นเบาๆแล้วตบแป้งฝุ่นถ้าหน้ามัน
เติมน้ำให้ผิว ก็จะลงร่องนะจ๊ะ
ถ้าหน้ามันไม่ไม่โกลเนาะ
เอาล่ะแม่กี้จะขอไปเริ่มของการแต่งแล้วแต่งไปพร้อมๆกันหรือว่ายังไงดี
แม่กันแดดก่อนแม่กันแดดก่อน
สมิธป่ะ
สมิธ Total Sunscreen
เอามา ใช้อยู่ใช้อยู่ขอยืมมั่งสมิธเนี่ยเขาจะมีเนื้อที่แบบว่าหน้าไม่มันเลยบ้ามาก
แล้วก็กันแดดสมิธหน้าไม่ลอยแต่ว่า
ไม่ลอยไม่ลอยจริงๆ
แดดเนี่ยถ้าไม่ทาบำรุงอะแม่แป๊บเดียวไปเลยนะหมายถึง
ไปไหนอะ
ในวัยเลขสี่อย่างเราสามารถกระโดดไปห้าได้เลยถ้าเจอแดด burn ตลอดนะแม่นะ
อ่ะเรียบร้อยรอให้กันแดดซึมฟึบลงหน้าเล็กน้อย
ลืมลืมลืม eye cream แม่
ผ่านไปแล้วห้านาทีนะคะ
จะเสร็จไหมอ่ะ
แม่ต้องบำรุงก่อน
งั้นแม็กกี้ขอไปที่
มึงมึงมึงเอา eye cream มาเยอะไปแบ่งไปหน่อยทาเยอะตาเหี่ยวอีกแต่ว่ามันต้องบำรุงก่อนจริงๆเนาะ
นี่ชอบทา eye cream ไปตรงอื่นเลยนะเพราะรู้สึกว่ามันบำรุงตาได้อ่ะ
ก็ต้องบำรุงอย่างอื่นนะ
มันต้องบำรุงเส้นตรงหน้าผากได้สิ รู้สึกว่าก็ครีมก็ลงฟึบแล้วแต่ถ้าเกิดกลัวหน้ามันนะคะคุณสามารถใช้ทิชชู่เนี่ยซับหนึ่งรอบได้
เราควรจะใช้อันเนี้ยแม่โอบกับแม็กกี้ไป Sephora ค่าเวลาแล้วก็แม็กกี้ก็ลากแม่โอบไปซื้อ primer อันนี้ด้วยเหตุผลว่าพี่โมเมรีวิว
ที่แม่รีวิวแล้วบอกว่าดี
ถามว่ามีอิทธิพลกับเราไหม
ทัชชะแบบครีม
มีแต่ว่า
ของแม่ออกเป็นแบบโลชั่นเนาะ
ของแม็กกี้เป็นอันนี้ซึ่งเวลา primer เราไม่ต้องทาเยอะใช่ไหมแม็กกี้
ไม่เยอะแต่ว่าวันนี้ขอใช้ตัวอื่นได้ไหม
ได้
กำลังฮิตไม่ใช่กำลังเห่อตัวนี้อยู่ Rare Beauty มันเป็น primer ที่แบบหน้ามันลังมาเลืองใดๆเพื่อให้แบบผิวหน้าเรียบเนียนนิดนึง
แม่ใช้ primer ทำไมกันอะ
Primer คือการ prep ผิวพอเราบำรุงจนหน้ามันอิ่มน้ำแล้วก่อนที่เราจะรองพื้นหรืออะไรก็ตามแต่เราไม่ใช้คอนซีลเลอร์เราใช้แค่รองพื้นใช่ไหมเราก็ใช้ primer ปรับผิวมันหน่อยเนอะแม็กกี้เนาะ
ใช่ค่ะนี่ก็คือมันจะมาลังมาเลืองขึ้นมาเห็นไหมคะ primer ตัวนี้
แล้วแม็กกี้ไม่แบ่งด้วยเมื่อกี้ขอแล้วแม็กกี้บอกว่าเดี๋ยวหน้ามันเราไม่ให้ด้วยอ่ะ
แต่ไม่ทา
อันนี้คือแบบ item ที่เราใช้จริงๆเนาะเสร็จแล้วยังไงต่อนะอะซับหน่อย
ช่วงนี้นะคะหน้าตามีสิวเล็กน้อยขออนุญาตคอนซีลเลอร์นิดนึงก่อนคอนซีลเลอร์ของ Naked
แม่โอบไม่ใช้คอนซีลเลอร์แม่โอบไปที่รองพื้นบางๆแม่โอบใช้แตงอีดอก
ขอแค่รอยสิวตรงนี้
แตงอีดอก ของ Lancôme แม็กกี้เป็นผู้แนะนำแม่โอบเข้าสู่วงการของ Beauty Blender คือเวลารองพื้นเราจะใช้อันเนี้ยจุ่มกับ Beauty Blender เนอะเราเกลี่ยรองพื้นนะแม่เนอะ
ใช่ค่ะแต่แม่อบค่ะ Beauty Blender ต้องชุบน้ำก่อนนะคะตรงนี้
ใช้มาแต่งหน้าเองมาสามปีเพิ่งรู้ว่า Beauty Blender อันเนี้ยต้องจุ่มน้ำก่อนแต่งว่ะรู้วันเนี้ยเมื่อกี้
และ Beauty Blender ของกี้นั้นตึงตึงตึง
มันแพงก็ใช้แล้วก็ประหยัดอันล่าสุดที่ซื้อมาอลินเอามาขีดเป็นหนูยิ้มอย่างเงี้ย
จริงๆมี จริงๆมีหลายอัน จริงๆมีหลายอันแต่ว่าหายไปหมดแล้วลูกเอาไปเล่นหมดเลย
กี่นาทีแล้วนะเบน
ผ่านไปประมาณเจ็ดนาทีค่ะ
เห็นไหม
เราคงไม่จับเวลาจริงหรอกมั้งวันนี้ขอใช้รองพื้นของ Tom Ford
แม็กกี้ใช้คอนซีลเลอร์ยังไงอ่ะ
ไม่ค่อยใช้ใช้รองพื้นที่สีอ่อนกว่าแทนแต่คอนซีลเลอร์จะใช้บางครั้งเวลาที่แบบเออหน้ามีรอยสิวก็เล็กน้อยก็ใช้คอนซีลเลอร์ที่แบบสีเหมือนสีเข้มหน่อย
แม่มีประสบการณ์เลือกรองพื้นผิดเบอร์ไหมคะ
โอ้ยตายแล้วคุณส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าตัวเองอะขาวก็จะเลือกรองพื้นที่แบบสีสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาทาหน้าเราแล้วก็คือหน้าเทา
อ่ะแม่โอบรองพื้นเสร็จละ
ขอใต้ตาสักหน่อยนะคะเพื่อให้ใบหน้าดู
ดูมีอะไรนะคะ
วันนี้ทำงานมาหนักอะค่ะแม่ก็ต้องแบบว่าเออใต้ตาอะไรบ้าง รู้สึกร้อนรนมากเลยมาตอนจับเวลาเนี่ย
เขาไม่จับจริงมั้งจับจริงว่ะ
เก้านาทีแล้ว
เก้านาทีแล้ว
เบนไม่มีทางทันเลยอะ
อันนี้จะเป็นลุคเหมือนแต่งหน้าแบบไปรับลูก
รับลูกแต่งขาดนี้เลยเหรอวะขออนุญาตสร้างโครงหน้า
ไหนซีไปด้วยรอด้วยรอด้วย
มาเร็วไหมมาสร้างโครงหน้าก่อนจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้อะไรดีเอ่อ
ปกติใช้ Tom Ford ตัวนี้
สร้างโครงหน้าด้วย Tom Ford ค่ะ Tom Ford ตัวนี้ดีมากนะมันจะเป็นแบบมันจะเป็นตัว เฉดด้วยแล้วก็เป็น
ครีม
glow ตรงนี้ด้วย
อ่ะให้แม่อบใช้ Tom Ford ไปเมื่อกี้จะใช้ Rare Beauty เป็นรองพื้น
แม่กี้เหอะถูกไหม
ตัวนี้สีมันใช้น้อยแล้วสีมันดีมากใช้
แม่ไปค้นพบแบรนด์นี้ได้
เขาเพิ่งเอาเข้ามาที่ Sephora ค่ะทีเนี้ยเราก็เลยแบบสนใจเพราะว่าเคยเห็นเซเลน่าโกเมสเขาใช้อยู่แล้วนางก็เข้ามาเป็นแบรนด์ของคุณเซเลน่าโกเมส
เซเลน่าโกเมสเลยเหรอ ซึ่งจริงๆอ่ะ Sephora ต้องปลดเต้ยออกแล้วเป็นเราแล้วเว้ย
ให้กี้แคร์ อ่ะเห็นไหมคะสีนางชัด
ไม่ต้องเฉดจนตกใจให้เป็นริ้วมากเนอะแอบแอบ contour นางนิดนึงเนาะ
อ้าวบางทีกูก็เทตัวเองก็ตกใจเหมือนกันนะ
อืออ่ะแม่อบเฉดเสร็จแล้วนะ
เมื่อกี้ไปไฮไลท์ลงมาแล้ว
อ่ะไม่บอกอ่ะ
อ้าว
พอเราเฉดเสร็จแม่อบเติมแก้วแก้วอ่ะเติมแก้มก่อน
เมื่อกี้พี่กี้ใช้ไฮไลท์ของอะไรคะหรือว่าของ Tom Ford เหมือนกัน
ของ Rare Beauty ตัวนี้ค่ะเป็นไฮไลท์สีออกทองทองจริงๆมันมีสีโทนชมพูอีกอันนึงนะคะก็คือจะแบบพุ่งอ่ะต้องใช้น้อยมากเอาจริงแต่จริงๆอ่ะ
อ่าแล้ว
Tom Ford ก็ชอบขอเติม Tom Ford นิดนึง
ของแม่อบแอบเติมครีมที่เป็นแก้มแก้มเขาเรียกอะไรนะแม่แม่กี้
มีวิเศษ blush หรือเปล่า blush cream
เออ blush แต่อันนี้คืออบกับกี้ต้องบอกว่านี่คือการแต่งตามมีตามเกิดในชีวิตจริงนะคะ
ของเรา แต่งของเราเองไม่ได้มีหลักการที่ถูกต้องอันนี้ก็คือเฉดที่เหลือมาเอามาเสริมดั้งตัวเองได้เฉดที่เราเหลือๆจากแก้มเมื่อกี้
ความ blush นะคะ
ดั้งมาเลยนิดนึง
แต่ว่าในในฐานะที่เราเป็นคนผิวเข้ม blush เราก็จะต้องมีสีเข้มนิดนึง
กี้จะยังไม่ลงแป้งก่อนขอลง blush on ไปก่อนเพราะมันก็เป็นผงๆเหมือนกันอันนี้เป็นสีคอลเลกชันของ
blush
Charlotte Tilbury Collection Yuna B
<laughs>
ใครที่ดู Nevertheless นะคะอันนี้ก็คือหยิบของเขาจากโต๊ะเครื่องแป้ง Yuna B มาเลยมาตบแป้งกันไหม
ได้ได้ได้
ปกติใช้ Laura Mercier นะคะ Translucent ไม่มีสี
เป็น translucent
แต่วันนี้ไปค้นพบว่าตัวเองอ่ะมี Chanel อยู่ในตะกร้านานมากแล้วเคยจำได้ว่านางเนื้อดีมาก
ใช่ชาแนลเนื้อดีมากแม่กี้ซื้อจากไหนแม่โอมหาไม่ได้มันขาดตลาด
ผ่านไปแล้วนะคะ
เหรอ
สิบห้านาที
เอาล่ะ
ขอต่อเวลาได้ไหมขอเป็นครึ่งชั่วโมงจาก ยี่สิบ นาทีได้ไหม ต่อไปตบแป้ง แป้งวันนี้อบเอา Too Faced เป็น translucent เหมือนกัน แป้งแบบตบเบามากเนาะแม่กี้เนาะ
บางๆเลย
แป้งแบบตบพัน
ตบที่มือก่อน
ตบอย่างนี้ก่อนเลยอ่ะ ผ่านๆเบาๆเลยไม่ให้ติดหน้าจนแบบมันอ่ะ มึงน่ารักเหมือนเด็กมัธยมเลย
สวยจังเลยอ่ะดูได้ไงอ่ะมันไม่เห็นในกล้องเลยว่าชัดหรือเปล่าอ่ะเสร็จไปต่อกันที่คิ้วแต่ไม่อบแต่งอะไรก่อนปกติแต่เมื่อกี้แต่งคิ้วก่อน
เดี๋ยวนะ
กูงงละ
แม่อบขอเฉดเบาๆ อันนี้เป็น Charlotte Charlotte Tilbury แม่อบเฉดกรามอีกนิด แม่อบแต่งคิ้วก่อนแล้วค่อยแต่งตา แต่แม่อบไม่ได้แต่งตาอย่างจริงจังอะเมื่อกี้
วันนี้มี palette สองอันที่ใช้ประจำนะคะจะมา
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ก็เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนกันเลยอะ
เป็นสีที่ใช้ทุกวันกันตายอยากอ่อนหน่อยตัวนี้อยากเข้มหน่อยตัวนี้
ใช่ อันนี้แนะนำ อันนี้ไม่ได้เงินจากเขาด้วยแต่ว่าใช้จริง
ใช่
พอใช้แล้วมันดูหน้าธรรมชาติชาลอต
แล้วคุณกี้ก็จะใช้
ใครเอาแปรงแม่อบไปวะ
อายแชโดว์ตัวนี้ในการแต่งคิ้วไปเลย
เธอเหมือนเขาปรึกษากันเรื่องครึ่งชั่วโมงอะไรเนี่ยแหละ เอาล่ะ มึงพวกเราน่ารักแบบสุดๆไปแล้วตอนเนี้ยยังไม่เริ่มคิ้วเลย
มันคือแบบเหมือนกันไหมของพี่ของพี่กี้กับพี่ปอเหมือนกัน
อันนี้เป็นชาลอต
เหมือนกัน
เหมือนกันเฉยเลย ซึ่ง palette เนี้ยมันมีทั้งหมดเป็นช่องเบนซ์มึงดึงเวลาแกล้งแม่ใช่ไหมอ่ะให้อธิบายเขาไปคิ้วแล้วแม่ยังไม่คิ้วเลย อันนี้ดีมากอีกอันของ Tom Ford
รู้สึกว่าจะไม่
หน้ามันเป็นปลาทูแล้วเว้ยตอนเนี้ยไปคิ้วไปคิ้วอ่ะคิ้วแม่กี้
เสร็จแล้วแม่
มึง ต้องขึ้นแขกกี่โมง ไม่เร่งจังวะ
ขึ้นเวทีก็พอแม่มาขึ้นแขกอะไร
คิ้วคือมงกุฎของใบหน้า
ออกชมพูชมพูหน่อยแล้วกันเนาะ
ในการเขียนคิ้วมันจะมีเนื้อแบบนี้ก็ได้เราก็ใช้แปรงแบบนี้ปัดบนล่างหรือถ้าง่ายนะมันมีแปรงเขียนคิ้วที่เราใช้ที่ง่ายๆที่เราใช้มีของ Tom Ford อันเนี้ยค่ะเขียนง่ายมากมันจะเป็นหัวแบบเนี้ยแล้วก็อีกด้านหนึ่งไว้ปัดมันก็จะมีอันนี้ไว้ปัดอย่างนี้ก่อนนะเหมือนหาทางของคิ้วเราก่อนแล้วก็ใช้ฝั่งเนี้ยเขียน
ชอบ
ได้เลยเมื่อได้คิ้วอย่างที่เราต้องการแล้วของแม่โอบมีอันนี้แม่แม็กกี้เป็น item ลับของ Tom Ford
คืออะไรคะแม่
มันเป็นแปรงปัดคิ้วที่ไม่มั่วแม่แปรงอันอื่นมันจะคล้ายมาสคาร่าตาแล้วไปปัดคิ้วใช่ปะ
ใช่
แต่อันเนี้ยมันทำขึ้นมาสำหรับคิ้วแล้วมันปัดแล้วคิ้วมันไปแบบเป็นเส้นนะแม่ นี่มาสอนแม่โอบเขียนตาก่อน
ยังไงคะแม่
แม่โอบเขียนตาไม่เป็นคือเนี่ยถ้าแต่งหน้าในชีวิตจริงแค่นี้เลยเว้ย
ก็คือจะยกหางตาเล็กน้อยแล้วก็ดูลายตาข้างๆอย่างเงี้ยให้มันพุ่งไปข้างหลังอ่ะ
แล้วก็เขียนในตาไม่เป็น
แล้วก็เอานิ้วปาดอย่างเงี้ย
อ๋ออายไลเนอร์เขียนเป็นหมายถึงว่าคัดเบ้าอะแม่
คัดเบ้าเหรอ
คัดเบ้าให้ดูธรรมชาติอะ
เอาจริงๆนะคัดมั่ว
มึงมั่วใช่ไหมแต่เราใช้อันนี้
คัดมั่วก็เอาสีเข้มๆอ่ะคัดรอบๆกระบอกตาก่อนเนี่ยแล้วก็หาสีเข้มๆแล้วก็มา
สีเข้มๆคัดรอบกระบอกตา
ใช่มาเป็นกระบอกตาแล้วก็เป้ยไปข้างหลังให้แบบมีหางตา
เอ้ยไปข้างหลัง
จากนั้นก็เอาสีอ่อนๆมาทาตรงกลางตา แล้วก็อาจจะเอาสีเข้มๆเล็กน้อยหัวตาเล็กน้อย
ไม่ทันละเว้ยไม่ทันละเว้ยดัดขนตาก่อนแม่โอบต่อขนตาเขาล็อกดาวน์ไปถอดขนตาไม่ทัน
แม่มึง ถอดเองเหรอ
ต้องดึงเองแล้วขนตาจริงไปหมดเลยตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยแม่ที่ดัดดัดดินฟ้าอากาศไปเลยเพราะว่าไม่โดนขนตา เสร็จแล้วมึงเสร็จแล้วขนตาไม่เหลือแล้วเว้ย แม่กี้กำลังทำอะไรแม่กี้กำลังติดเทปเทปนี้แม่โอบก็มี
ติดเทป มึงต้องทากาวลงไปก่อนเดี๋ยวมันเลอะ
อ้าวนั่นคือเคล็ดลับหรอ
แล้วปกติติดยังไงอะ
ปกติอบดึงมาไว้ที่นี่แล้วก็เอากาวทาตรงนี้
อ๋อนี่ทาบนนั้นไปเลย
ห้านาทีสุดท้าย
อ๋อไอ้เป็น
กี้แกให้ได้ไหม
ไม่ได้มึงต้องเอาที่ลงไปทาลงไปบนนั้นเลย
ทายังไงนี่กาวหรอ
ใช่
อันนี้เป็นตะข่ายนะคะเวลาดึงมามันจะแปะทับไว้เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็แปะตรงนี้นี่คือข้างที่ติดกับข้างที่ไม่ติดความตาตกตาพับมันจะได้นิดนึงอันเนี้ยเวลาเราไป search ตอนซื้อก็ search ว่า
ตาไข่ติดตาสองชั้น
เออสี่นาทีสุดท้ายไปที่ปากอ่ะแม่ปากเขียนขอบแล้วค่อย blend เราแนะนำที่ blend ปากของอันนี้ NARS หัวตัด
สองนาทีครึ่งค่ะ
เฉดเฉดเฉดแก้มอีกทีหนึ่งใช้ของ Fenty ค่ะ Fenty เฉดค่ะ
อันนี้นะคะตบหน้าปากตบบนปากนี้ค่ะตบตบ Tom Ford ตบตรงนี้
เติมดั้งด้วย Fenty เหมือนกันค่ะ
เฉดด้วย Fenty
แล้วก็เก็บปีกค่ะ
หนึ่งนาทีครึ่ง
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
fix หน้าแล้ว
หลายแบรนด์หลายแบรนด์มาก
มึงดิวอลิสลา
มึง
เดี๋ยวกูทาปากกูทาปากสีนุ่นวรนุชให้ดู กูมีลิปสีนุ่นวรนุชเลยอันเนี้ย
คิ้วยังไม่ได้ปาดคิ้ว
หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
ดิวว่าดิวเสร็จแล้วค่ะ
สิบห้าวิ
พี่แอลทำอะไรนานขนาดเนี้ยค่ะพี่แอล
พี่แอลเติมหางคิ้วค่ะ
สิบ สอง หนึ่ง
เหนื่อยจังเลยอะค่ะ
ง่ายจังเลยอ่ะ เออ จับได้ว่าแม่จิกตีนอยู่เหรอ
พูดถึงลุควันนี้หน่อยค่ะ
แม่กี้เป็นคนสอนแม่โอบว่าเป็นผู้หญิงเราต้องขึ้นหน้าเองได้ มึงคำว่าขึ้นหน้า
ขึ้น
ต้องขึ้นหน้าตัวเองได้
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วต้องใช้คำว่าเย่อ
ต้องเยอะหน้า
เย่อหน้าขึ้นมา ไม่มีใครบอกไว้ว่าปากเบี้ยวข้างนึง
นุ่นนุ่น นุ่นจะบอกอ้ำเหมือนกันว่าเอออ้ำปากอ้ำไม่เกลี่ยแต่ว่านี่เป็นลุคแบบเวลาแต่งไปประชุมลูกค้า
เบี้ยว เบาๆ
ไปรับสามีที่ทำงานให้เป็นหน้าเป็นตากับสามี
ไม่ถึงขั้นทำงาน
อันนี้เป็นเครื่องสำอางที่โอบกี้ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เลยมารีวิวแต่งหน้าแชร์กันให้ดูในโอบชีกี้ช็อปนี้นะคะ
รีวิวให้ดูกัน
แต่ว่าถ้าดูอยู่ทางบ้านแล้วอยากที่จะช็อป beauty item ใดๆอย่างนี้วันนี้เราก็มีอะไรมาแนะนำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมว่าช่วงนี้นะคะ หลายคนก็อยู่บ้านก็สั่งโน่นสั่งนี่จากบ้านกันนะคะ แต่ว่าเรามีอีกช่องทางหนึ่งเช่นเคยค่ะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปช็อปกันได้ง่ายๆนะคะ กับ ไลน์ นั่นเอง เพราะว่าเขามีแคมเปญดีๆนะคะ ที่อาสาส่งพลังใจให้กับคนไทยทุกคนผ่านแคมเปญ We Love You ไลน์ อาสาพร้อมช่วยคุณนะคะ คือการมุ่งรวมพลังแพลตฟอร์มนะคะ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนไทยในทุกภาคส่วนในยามวิกฤตแบบนี้นะคะ โดยเริ่มต้นจากการช่วยสนับสนุนนะคะ ธุรกิจของผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยต่างๆ ทั้ง เอส เอ็ม อี นะคะ แล้วก็ร้านค้าโซเชียลทั่วไปเนี่ยให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ บอกเลยว่าเป็นการจัดเต็มแบบไลน์ช่วยร้าน คุณช่วยช็อป
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้มือกระแทกดังมากๆ
เจ็บ เจ็บมากๆจริงๆค่ะ
<laughs> ตอนนี้มีร้านค้ามาร่วมแคมเปญเยอะค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าในหมวด
ค่ะ
beauty นี้ถ้าเข้าไปดูที่ไลน์ของเราจะมีอะไรบ้าง ไปค่ะ เรามาเริ่มทีละร้านค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ ไอรา Concept เอ๊ะมันคืออะไร
ไอรา
มันคืออะไร มันคืออะไร
ไอราก็คือผ้าอนามัยออร์แกนิกแบรนด์คนไทยนะคะ เป็นแบบออร์แกนิกแล้วก็ย่อยสลายได้เป็นวีแกนธรรมชาติที่สำคัญคือก่อตั้งในประเทศไท
ใช่แล้วอันเนี้ยของแม่โอบจะถือเป็น
ย
night pad มันก็จะ extra long สำหรับเวลานอนอะไรก็ตามนะคะ
มันดูแบบว่าอ่อนโยน
อ่อนโยนสำหรับออร์แกนิกแล้วก็วีแกนใครแบบกลัวเรื่องแพ้หรือว่า concern เรื่องเรื่องมันเบียดเบียนธรรมชาติเป็นวีแกนหรือเปล่า อันนี้ก็จะตอบโจทย์นะคะ
นางย่อยสลายในปุ๋ยหมักภายใน สิบสอง เดือนนะคะ
ซึ่งกล่องเนี้ยก็สามารถย่อยสลายเขาบอกว่า recycle this box ได้ด้วย
ได้เลย
นะคะ ไอรา คอนเซปต์ผ้าอนามัยออร์แกนิกแบรนด์คนไทยค่ะ ต่อค่ะที่
ต่อกันที่พี่ม้าช็อปนะคะ ชื่อเขาดูแบบพี่ม้าว่ะ
พี่มาชอบ
พี่ม้าช็อปก็คือเป็นร้าน multi-brand รวมสินค้าจากญี่ปุ่นนะคะพี่ม้า
เขาบอกว่าแบรนด์มันค่อนข้าง niche แปลว่าก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆเฉพาะจุดแต่ถ้าคนที่ชอบก็จะชอบมาก
วันนี้เขาเอามาให้ดูหลายอย่างมาก
ของแม็กกี้คืออะไรก่อน
เอาวันนี้ก่อนเขาบอกว่านี้ของดีของดัง
อะไรอะไรอะไร
นางคือ Organic Soda White Pack เป็นเหมือนมาสขออนุญาตนะคะมันจะเป็นอย่างนี้
แมสอะไรอ่ะ
มาสหน้าใช่ไหมเป็นมาสหน้าฟูฟูอ่ะ ถ้าลองฉีดที่มือก็
เออ
เนี่ย แล้วก็มาสเอาไว้
มึงมึงมันไหลออกมาไม่หยุด
หุยกลิ่นดีด้วยเนี่ย ก็คือมาสหน้าทิ้งไว้แบบเนี้ยเหมือนวิปครีมเลยกลัวลูกกินจังเลย
แล้วก็พอกทิ้งไว้ อันเนี้ยยังไงก็ญี่ปุ่น silhouette
นกขนาดนี้ก็นกกระเรียนเหรอ
มองจากดาวอังคารยังไงก็คือมาจากญี่ปุ่นแหละอันนี้ เขาบอกว่ามันคือสบู่ เขาบอกว่านี่คือกลิ่นซากุระนะคะ
นี่ไง แล้วก็ปิดอย่างนี้
อ๋อ
มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเขาให้ที่เก็บมาด้วยแบบนี้น่ารัก
ค่ะ
มาดูของอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
อ่ะไปต่อ
อันนี้เขาก็โด่งดังเหมือนกัน เป็นแมสแบบว่าใช้กับมือนะเป็น
วิไหนลองชอบ
hand mask
ขอมาสมือหน่อย
moisture อันนี้คือเป็นแบบเหมือนเหมือนแผ่นแมสเขานะคะ ก็จะให้ถุงมือมาด้วยแบบนี้แม่ นี่ไงมันจะเป็นแผ่นๆวิหอม
เป็นอย่างนี้ แกะง่ายสไตล์ญี่ปุ่น
นี่ค่ะ
อุ้ยรอด
ระหว่างที่เรารีวิวของเราก็จะใส่ถุงมือ
เฮ้ยชอบมากเลยอันเนี้ย
อันนี้ไปด้วย
สั่ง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 เข้าไปได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ Official Thailand หรือว่าเข้าไปที่ at ไลน์ Thailand แล้วก็คลิกที่แถบที่เขียนว่า
ไลน์ช่วยร้านคุณช่วยช็อปนะคะ แถบตรงนี้ก็คือกดเข้าไปก็จะเจอร้านมากมายเขาแบ่งเป็น
ใช่ค่ะ
list ไว้ให้แล้ว
อันนี้พี่นิวบอกว่า
ชิ้นต่อไปค่ะ จากร้าน ซี บี Cosmetics นะคะ
เป็นแบรนด์ makeup น้องใหม่นะอ๋อ
อันนี้อันนี้แกะ
เป็นลิปสติก เขาก็จะมีลิปสติก
อ่ะ
Silk Blush Powder อ๋อ ราคาหลักร้อยแบรนด์คนไทย
ราคาก็คือจับต้องได้ อันนี้เป็น blush Silk Blush Powder สีสวย
สีสวย
ปากอันนี้นะคะ สี ศูนย์ห้าหก แซ่บอิดๆหน่อยไหม
อ่าของแม็กกี้อิดของแม่โอบเป็น
ส้มส้มอิดอิด
Sexy Red ไปสั่งได้สมมติอยู่บ้านอยากลอง product ใหม่ๆนะคะ มาถึงอีกอัน Vavoom เขาบอกว่า positioning ของแบรนด์เป็นน้ำหอมน้ำหอมที่กลิ่นจะออกเซ็กซี่มีทั้งของผู้หญิง
คืออะไรอ่ะ วาวูม
แล้วก็ของผู้ชายอ่ะอันนี้
นี่ของผู้ชายเหรอ
อันนี้ผู้ชายแม่อบถืออยู่ Gentleman แล้วก็ Vavoom Proud นี่น่าจะของผู้หญิง
วาวูมดีว่าเฮ้ยตั้งแต่เปิดกล่องมาก็ได้กลิ่นเลยอ่ะ
แต่ก็ดีนะ
เฮ้ยกลิ่น fruity fruity
อบชีละ อันนี้กลิ่นหวานมาก
เฮ้ยอันนี้อันนี้หอม เออแม่แม่
อันนี้ดีมึงเอาให้มันเกาะตัวนิดหน่อย
อะดมสิหอม
และมาดูอีกอันนึงค่ะ B b e n e เป็นแชมพูและครีมอาบน้ำแบรนด์คนไทยก็คืออันนี้
บีเบเน่
จุดเด่นคือเขาจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเลยนี่ไง B b e n e อันนี้เป็น shower gel สองอันของแม็กกี้เป็น Moonlight อะไรอะ
Shower Gel Moonlight with Sweet Dreams นะคะ
ของแม่โอเป็น shower gel first light in the morning
ดมยังไงดีอะ
ยังได้กลิ่นบาบูมอยู่แล้วตอนเนี้ย
ว่าว่าวูมยังอยู่จริงๆ
อุ้ยหอม
แล้ววูมเข้าปากด้วย
ไปต่อค่ะ อันนี้แม็กกี้ชอบแน่
On Nature Official นะคะ เป็นแบรนด์แอลกอฮอล์ล้างมือถนอมผิวด้วยตรงนี้ เป็นออร์แกนิกแอลกอฮอล์ Moisturizing Hand Gel นะคะ กลิ่นของเขาคือกลิ่น Morning Blossom มีทั้งแบบขวดปั๊มเยอะๆ กับแบบเป็นหลอดพกพา ไหนดมซิเขาบอกว่าคือกลิ่น Morning Blossom เอาวาวูมออกไปหน่อยวาวูม เฮ้ยกลิ่นอ่อนๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะอ่ะชอบเอากลับบ้าน กี้ต้องพูดว่าอะไรคะ ต้องพูดว่ากี้ชอบค่ะ
มาที่โอบต่อนะคะ after moon house อันนี้เขาบอกเป็นสครับ อันนี้คือบีบเนื้อเจล นวดเบาๆ สองสาม นาทีแล้วล้างออกนั่นเองนะคะ
ทั้งตัวได้
ใช่ ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว
อ๋อ
อันนี้ก็คือ Jelly Peel นะคะ ไปต่อค่ะ สูตร
Soothing Oil สำหรับผ่อนคลายนะคะ ไหนดูซิ
นี่นี่
นี่หรอแล้วเหมือนเรามีเลยอ่ะ
มีปะ
นี่ไงกลิ่น Blossom Rosemary Lavender
ของโอบเป็นกลิ่น balance
อ่ะนี่หอมเอา ตรงนี้เลยเหรอแม่
ใช่
ต่อไปค่ะ ยี่ห้อแท
แทม
ม Rice Tam มีทั้งสบู่
แต่ว่าสิ่งที่แม่โอบกับแม็กกี้เลือกหยิบเลยคือยาดม
สบู่ทำมือ ยาดมจ้ะเป็น
อ่ะลองลอกเขาหน่อย
ยาดมสมุนไพรหอมกลิ่นดั้งเดิมนะจ๊ะ มีสองแพ็กเกจอ่ะแม่เปิดแบบนั้นใช่ไหมกี้จะเปิดแบบนี้
วิ เปิดละ เฮ้ยดี aromatic
อ้าวดี แล้วอันนี้ขนาดกระทัดรัดนะคะเอา
ส่วนอันนี้เขาให้มาเป็น Makeup Blush Soap ก็คือแปรงแต่งหน้า
เก็บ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  ทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าได
เอาเอากลับบ้านเลย
้
เอาแปรงมาวนใช่ปะ
แปรงจุ่มน้ำนิดนึงถัดมาแล้วก็วน
แปรงมาวน
แล้วก็ไปทำความสะอาดเอากลับบ้าน
อ่ะเอากลับบ้าน
กี้ช็อปค่ะ กี้ช็อป
โอบชี้ค่ะ
และสบู่ทำมือค่ะแม่
เต็มเลยนะคะ
อันนี้เป็นทำมาจาก coconut oil ก็คือมันมะพร้าว ใช้ทำความสะอาดผ้าโดยใช้น้ำสบู่เนี่ยถูเบาๆให้เกิดฟอง
จริงเหรอสะอาดผ้าเหรอ
ใช่
ต่อไปชอนแซนเดอร์บิวตี้ชอนบาชอนบา
อันนี้คือสินค้าจริงนะคะ เป็นรองพื้นใช่ไหมคะแม่
เป็นรองพื้นนะคะ แล้วก็มีหลายเฉดให้เลือกมากมากๆ ตั้งแต่ขาวสุดก็จะเป็น light เลย ไปจนเฉด deep ก็คือเราว่าอย่างนี้มันก็ครอบคลุมทุกเฉดผิวแล้วนะ ซึ่งมันสามารถใช้เป็นรองพื้นก็ได้ เฉดก็ได้ ไฮไลท์ก็ได้นะแม่นะ
เขาเลือกสีที่เข้มที่สุดมาให้เราเลย
และนี่ก็คือ beauty item เผื่ออยากอยู่บ้าน แล้วก็อยากดูแลตัวเองไปด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งกันนะคะแล้วที่สำคัญแม่ ช่วยธุรกิจเหล่านี้ให้มีแรงฮึดสู้ต่อด้วยนะคะ
ฮึดสู้ต่อไป ค่ะ
เข้าไปดูร้านที่เข้าร่วมแคมเปญ We Love You ทางไลน์ได้ เข้ารวม list ร้านค้ามาเพียบ แล้วเข้าไปดูเข้าไปช็อปกันได้ เข้าไปที่ไหนเข้าไปที่ ไลน์ Official Account ไลน์ ประเทศไทยก็คือ at ไลน์ Thailand แล้วเขาก็จะมีแถบเมนูคลิกเข้าไป ไลน์ ช่วยร้านคุณช่วยช็อปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมนะคะ สนใจอยากจะดูรายละเอียดของแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะ กับทาง ไลน์ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ไลน์ Official Account นะคะ ไลน์ ประเทศไทยเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทางโอบและกี้เนี่ยจะทิ้งลิงก์ช่องทางให้ไปดูเพิ่มทางคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เสื้อผ้าที่เราใส่ก็มาจากทางไลน์เหมือนกันนะคะ ของโอบคือยี่ห้อ Pastel Motel นั่นเอง
ของกี้นะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากฉัตรนภาด้วยค่ะ
เดี๋ยว อี พี หน้าโอบจะชี้กี้จะช็อปอะไร
กี้จะช็อป
เดี๋ยวกลับมาเจอกันวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆวิธีใช้เคยเห็นเคยเห็นเขาใช้น้ำมันพวกนี้เขาจะชอบทาที่มือใช่ไหมแล้วเขาก็จะทำอย่างนี้ แล้วเขาก็จะ
วิ วิธีใช้เขาก็ให้มาใช่ขอพรพระเจ้าเหรอ
แม่ว่าไง